ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้นะครับเราจะมารีวิวกัน หน้าจอของเราตอนนี้นะครับก็จะมีพวกสัตว์ป่าทั้งหลายนะครับ และสิ่งที่เราจะมารีวิววันนี้ก็คือ พวกสัตว์ป่าด้วยกันนั่นเองนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นนี่นะครับ อยู่ในถุงเต็มเลยนะครับ มันจะเป็น Animal Kingdom นะครับ ดูด้านนี้ดีกว่านะครับนี่เห็นชัดๆ Animal Kingdom ก็ต้องบอกว่า เซตนี้นะครับจะเป็นสัตว์ที่ตัวเล็กกว่า ที่เห็นข้างหลังนี้นะครับเล็กกว่าพอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ ยังไงเรามาลองดูดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้าง ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ารอบนี้คงจะ ต้องใช้ หลาย part นะครับกว่าจะเสร็จเพราะว่า มันมีสัตว์เยอะมากนะครับประมาณ50ตัวนะครับ ก็ เริ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ขออนุญาตแกะถุงสักครู่หนึ่งนะครับ ก็นี่นะครับใช้คัตเตอร์กรีดไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือแต่ เปิดปากถุงนะครับเอาสัตว์ออกมารีวิว เอาละครับมาเริ่มกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรข้างในถุงบ้างนะครับ ก็ขอเริ่มจาก นี่นะครับมีน่าจะเป็นรั้วขอกรั้วมาให้นะครับ นี่ให้มาเยอะทีเดียว นี่รั้วนะครับ แล้วก็ต้นไม้ นี่นะครับ สักครู่นะครับต้นไม้ต้นนี้ นี่ต้นไม้ก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับต้นไม้ของมัน ที่เอามาให้นี่เป็นพุ่มเป็น ก็สวย วางไม่ได้นะครับเดี๋ยวคงต้องใช้ดินน้ำมัน แล้วก็มี เหมือนจะเป็นกอหญ้านะครับ กอหญ้ากี่กอ นี่นะครับกอหญ้า ให้มากอหญ้ามา2กอนะครับ คราวนี้ก็ ไม่ยังมีอีกนะครับ นี่นะครับ กอที่3ก็ เอาไว้ทำกรงนะครับ ก็ มาดูสัตว์ดีกว่านะครับเดี๋ยวขอเก็บ ออกไปเก็บไว้ก่อนนะครับ accessory ของมัน ก็เริ่มจากสัตว์ที่รู้จักกันก่อนนะครับ ตัวแรกนะครับนี่เจ้าตัวนี้ ดูสีก็น่าจะรู้แล้วนะครับโน่นมีเพื่อนอยู่นะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือเจ้าเสือโคร่งนะครับ Tiger นี่นะครับเสือโคร่ง ตกแล้วครับขออนุญาตครับ วางได้ ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นอ้าวตัวนี้ไม่ซ้ำกับตัวเก่าที่มีนะครับ ตัวเล็กกว่ามากนะครับต้องขอบอกว่าตัวเล็กมาก เจ้าตัวนี้ก็คือ camel อูฐนะครับ นี่ตัวใหญ่ยืนได้ด้วยนะครับ ขออนุญาตวางถุงแป๊บนะครับ หนักเหมือนกัน เจ้าตัวนี้นะครับ หมีขาวนะครับ polar bear นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนของมันตัวเดียวชนิดเดียวกันนะครับอยู่ข้างหลัง กล้องอาจจะมัวหน่อยนะครับไม่โฟกัสขอสักครู่นะครับ โอเค นี่นะครับ polar bear ชอบอยู่ในน้ำวางไว้ในน้ำเลย ตัวต่อไปนะครับ มันก็คือเจ้า zebra ม้าลายนั่นเองนะครับ นี่เจ้าตัวนี้ก็คือม้าลาย อยู่ในทุ่งแอฟริกานะครับ อ่ะม้าลายยืนบนน้ำแล้วไม่เป็นไร ตัวต่อไปนะครับ เจ้าตัวนี้ มันก็คือสิงโตนะครับ lion นี่นะครับสิงโต ตัวเล็กนะครับตัวเล็กกว่าตัว ที่เรามีพอสมควรเลย แต่สำหรับน้องๆหนูๆนะครับบอกเลยว่า น่าติดตามน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ มาดูตัวต่อไปดีกว่าครับ นี่เจ้าตัวนี้ นี่นะครับ นี่จะเห็นว่าที่ หน้าท้องของมันนะครับอาจจะมองไม่ค่อยชัดแต่มีลูกของมันอยู่นะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือเจ้าจิงโจ้นะครับ ที่อยู่อาศัยของมันก็คือออสเตรเลียนะครับ ก็ถ้าภาษาอังกฤษก็คือ kangaroo นี่นะครับ ก็เจ้าจิงโจ้ โอ้เซตนี้นะครับยืนได้หมดทุกตัวนะครับ ตัวต่อไปดีกว่านะครับ โอ้เจ้าตัวนี้ละกันนะครับ เจ้าตัวนี้รู้จักกันหรือเปล่า มันเป็นกวางชนิดนึงนะครับกวางตัวนี้ใหญ่มากนะครับ มันคือกวางมูสนะครับมูส นี่ท้องถิ่นอาศัยอยู่อเมริกาแล้วก็ยุโรปนะครับ ก็เป็นกวางเมืองหนาวว่างั้นเถอะ นี่นะครับ เจ้ากวาง มูสนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เจ้าตัวนี้นี่ เจ้าตัวนี้ก็คือเจ้าแรดนะครับ Rhino นี่ตัวเล็กนะครับแต่ว่า ก็วัสดุอะไรก็ถือว่าโอเคนะครับเจ้าพวกนี้สวยมาก Rhino นะครับ มาดูตัวต่อไปกันดีกว่า นี่นะครับ อันนี้ก็กวางเหมือนกันนะครับ ไม่โฟกัสเลยแล้วครับแป๊บนึงนะครับ นี่เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้ากวาง ก็คือ deer นี่นะครับ ไม่ใช่กวางมูสนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นกวางพันธุ์อะไรเหมือนกัน ก็ ตัวสุดท้ายของ คลิปนี้แล้วกันนะครับ ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย เจ้าตัวนี้ก็คือฮิปโปโปเตมัสนะครับ ฮิปโปหรือบ้านเราเรียกฮิปโปนั่นเองนะครับ สัตว์อันตรายของแอฟริกาเหมือนกัน มักจะอาศัยอยู่ในน้ำนะครับ ฮิปโปโปเตมัส นี่นะครับ ก็สวยใช้ได้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ เดี๋ยว เราต้องมี EP 2 แล้วนะครับ เพราะว่าคลิปมันจะยาวเกินไปแล้ว ก็รอติดตาม EP 2 ได้เลยนะครับ ยังมีอีกมากมายเลยนะครับ ตอนนี้เรา มีการรีวิวไปแล้วทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ตัวด้วยกันนะครับ รู้สึกว่า ถุงนี้จะมีประมาณ 50 ตัว ก็พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ